เป็นไงครับ ดีแล้วเนาะ โอ้ยโล่งอก
ทานไม่หมดเอาแค่เรียนนะลูก
น้องกัน หายยัง
หายแล้วใช่ไหม
โอเค
พี่การโอเคไหมสู้นะสู้นะ
บังไหมคะ กันสู้ๆ
พี่การพี่การ
สองนิ้วด้วย เย้
โอเคนะดูดี
ไม่ยกนะ
ยังหล่อเหมือนเดิมกันยังหล่อเหมือนเดิม
ดู
แล้วการดูยังดูแล้วใช่ไหม
เขามาให้กำลังใจคุณเปรมกัน
คืนนี้มีคนดู
หายแล้วนะ
เดี๋ยวซื้อบัตรดู
กินยาเยอะๆน้องการต้องทานยานะครับต้องทานยานะ
อย่าดื้อนะ
เออ
นี่ เป็นไงล่ะ มาแล้วมาแล้ว
ยิ้ม
กัน MV ออกเมื่อไหร่
ยัง
มาแล้ว
ใจมาก บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อะไรนะ อ๋อโอเคแล้ว หน้าตาสดใสแล้ว หน้าตาสดใสแล้ว แต่ก็ยังติด